คือบ่พันบ่หยังเลย ปลาหูหมาด มันสิมี ปลาดำๆนะครับ มีข้างหูมันนี่เนาะ นี่ มาพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนเช้า เห็นตัวหนึ่งกับ เขาม่วงซิบ เออเฮ้ยค่อยๆค่อยๆ คือบ่พันบ่หยังเลย อ๋อพันเอา อุ้ยบ่พันเลย ปลาหูหมาด จนได้เอามือพันเอาเอง เอามันหวานเด้อ <laughs> ถือก็ถือหมองขาด จนได้เอามือพันเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิบ่ถือก็ได้ กำลังดิ้น ปลาหูหมาดหูดำๆเนอะ กำลังดิ้น ได้เอาหมองพันเอา โอ้ย เข้าหมองเข้าขาดพอดี สุด มามอง14เด้อพ่อแม่พี่น้องผมสิถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนะเด้อครับเพราะว่าแบตผมมัน บ่ได้ชาร์จไว้เมื่อคืนมันสิเบิดนะ เหลืออยู่ 40% นี่ครับ 30% นี่ มันเบิดไวครับ GoPro เนาะ เสียงนิกๆนิกๆจังหน่อยอยู่หั่นนะ นั่นนั่นนั่น โอ้ปลาปากปุ่ม ปลาปากปลุ่ม ปลาปากปุ่ม สั่นอยู่มันหนักกว้างครับ อ๋อ โอ้ อันนี้มาหลายเว้ย น้ำขึ้นขี้กระแยมาหลายครับ เดี๋ยวผมก็สิตัดไปด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง แบตผมยังไม่เยอะ แบตผมบ่หลายครับ สรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เห็นปลาหูหมาด มอง10ตัวหนึ่งครับ กับ ปลาปากป้อมมอง14ตัวหนึ่งเนาะ ก็พอได้ฝาก ต้อนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ แต่ละพื้นที่ผมก็บ่รู้ว่าจะเอื้อนคือกันบ่ครับ แต่ว่า บ้านผมเอื้อน ปลาหูหมาด มันสิมี ปลาดำๆนะครับในข้างหูมันนี่เนาะ นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นมาครับกับประมาณนี้เนาะ แต่ หม่องอื่นน่ะสิเอิ้นว่าอะไรผมก็บ่แน่ใจมันเป็นตระกูลปลาบึกนะครับ ตัวนี้มันยาวครับ มันเป็นทรงยาวได้ปลาหูหมาดมันคล้ายๆตระกูลปลาบึกพวกปลาตะตำปลาย่างนะครับมันสอดสายพันธุ์มาเนาะ อันนี้ก็ถือมองซิปผม จนได้เอาอัน ห่อเอาเพราะว่า มันถือมองข่าวขาดพอดีครับมองในข่าวนะขาดพอดีเนาะข่าวจีนขาดพอดีก็เลยพันเอา ก็ ผมก็ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเอานะครับแบตเกิดเหลือน้อยเดียวเนี่ยครับสิเบิดเลยนี่ ได้คำว่าตัดไปเลยก็อย่าว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สรุปผลงานครับมื้อนี้อาจจะบ่ได้เบิ่ง สมน้ำสมเนื้อเบิ่งยามเบิดตอนบันไดก็ขออภัยหลายครับมัน ลืมชาร์จแบตครับเหตุฉุกเฉินแน่ครับมื้อนี้ครับ อ๋อนี่แหละครับปลาหูหมาด จะมีปลาดำๆอยู่นี่เอ้า ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับมื้อนี้ก็บ่ต่ำเนาะ ช่วงนี้ก็พอได้แน่เล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ บ่แม่นว่าสิอัน ถือหลายปานใดเนาะลางมื้อก็เว้นมื้อบ้ามื้อ จั่งใดก็ลงฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับแนวใดก็ เขามาเป็นกำลังใจให้เฮานะครับทีมงานนาเวียงแกอินดี้ทางช่องทาง YouTube ครับ กดเข้ามาชมได้ครับกดอย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานเฮาครับเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะวิถีชีวิตหากินลุ่มแม่น้ำโขงลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งปลอดภัยจากโรคทุกคนครับ ขอบคุณครับสำบายดี